ด้วยความที่ เด็กมันจะมีความรู้สึกสนุกสนานด้วยละมั้งครับ
ค่ะ
มันจะมีวัยที่แบบอยากจะโทน แล้วพอว่าพอ สังเกตดูดีลูกหลานเราก็จะเป็นที่แบบว่าเขาจะมีความแบบโวยวายและชอบเสียงดังกันเลยเนี่ยพอมันมีคำว่า bad boy เนี่ยแล้วโอ้โหเด็ก ร้องกันกระหึ่มผมครับ
ลูกตอนนี้เห็นลูกอินทรงอย่างแบดมาก
จ้ะ เด็กทุกคนน่าจะอินทรงอย่างแบดมากครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าลูกผมนี่เขาชอบตั้งแต่เสแสร้งละ
อ่
ค่ะ
อ่าก็คือชอบชอบชอบ
า
Paper Plane มาผมว่าเพลงของ
อืม
Paper Plane มันจะมีอะไรบางอย่างที่เด็กสมัยนี้มัน link link up ได้อยู่ คือมันจะมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบเขาก็อาจจะชอบ
เองเหรอคะหรือว่าแบบพี่ให้ฟัง
ผมผมมาเป็นคนยัดเยียดให้ฟังก่อนแต่ว่า <laughs> ใช่บอกเฮ้ยฟังสิลูกนี่มันเจ๋งมากเลยนะอะไรเงี้ยผมจังยังมีมีแชทผมเอาแชทนั้นให้ไฮดูอยู่เลยโอ้วันแรกที่ส่งอย่างแบดออก
เออ
ผมก็ส่งให้ลูกฟังเลยแล้วบอก ฟังสิลูก เพลงเจ๋งนะ
พี่กอล์ฟในมุมในมุมคนทำเพลงอ่ะ Paper Plan อ่ะ
ครับ
มีอิทธิพลกับเด็กยังไงอ่ะ
ผมว่าด้วย
ในมุมมองของเรา
เอ่อด้วยความที่ เด็กมันจะมีความรู้สึกสนุกสนานด้วยละมั้งครับ
ค่ะ
มันจะมีวัยที่แบบอยากจะโทน แล้วพอว่า พอ สังเกตดูดีลูกหลานเราก็จะเป็นที่แบบว่าเขาจะมีความแบบโวยวายและชอบเสียงดังกันเลยเนี่ยพอมันมีคำว่า bad boy เนี่ยแล้วโอ้โหเด็ก ร้องกันกระหึ่มผมว่าน่าตรงนั้นน่าจะไป link up ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือผมรู้สึกว่าเขามีความเท่แบบ คนรุ่นใหม่ที่มันผสมสอง generation ไปคือรุ่นพ่ออย่างเราอ่ะเราอินเพลงพังเพลงพังล็อกอย่างเงี้ยเราฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
มันมันมีความอินกับยุคสมัยเราแต่ในขณะเดียวกันไฮเขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ประเภทใส่ sound
ค่ะ
ใส่ sound ที่เรารู้สึกว่ามันคือฮิปฮอปสมัยใหม่ หรือมันมันจะมีความแบบว่าใส่ เอส โอ เอ หรือ sound อะไรที่แบบ ลูกแรปอะไรที่แบบว่าสักอย่างหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าเออมัน link up กับเด็กสมัยนี้ได้ ซึ่งซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งมากอันนี้ชื่นชม
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากภาษาด้วยไหมคะเรื่องเรื่องของตัวอักษรตัวหนังสืออะไรอย่างงี้ที่มันอาจจะแบบไม่ได้จำได้ง่าย
เป็นไปได้ครับ จริงๆจริง ๆ มันก็เป็นไอเรื่อง catchy นี่ผมว่าจริงมันมันมันได้หมดทุกเพลงอยู่แล้วเรื่อง catchy แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกอินเนี่ยมันคือมันคือความรู้สึกปลดปล่อย
อืม
มากกว่าสำหรับสำหรับผมนะ คือผมก็จะไม่รู้สึกมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ลูกลูกฟังเสแสร้งเนี่ยเขาจะ เขาก็ชอบตะโกนเสแสร้ง
อืม
มันคือมันมันมีความแบบได้ได้ตะโกนอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ
จริงๆพอมันเป็นเพลงร็อกอะค่ะกับเด็กอาจจะดูแบบห่างกันทำไมมันถึงจูนตรงกลางได้อะครับ
นั่นน่ะสิฮะผมว่าผมว่าเรื่อง sound เป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าไฮไฮเก่งในเรื่องการการใช้ sound สมัยใหม่ในในในความคลาสสิกสมัยเก่า อันเนี้ยในในทางเพลงอะผมว่าเกี่ยว
ชูใจชอบแต่ครั้งแรกที่ฟังไหมคะ
ชอบเสแสร้งตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเสแสร้งเขาก็จะชอบมาช่วงนั้นเขาอกหักด้วยมั้งเขาน่าจะชอบ
เออ
โอ้โห
เสแสร้ง ครับครับ
มีความรักไปแล้ว
มีความรักไปแล้ว
โอ้
อ๋อ
เขาน่าจะอกหักเอออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้ออกได้ไหมนะเดี๋ยวลูกโกรธอีกครับ
ซึ่งเพลงก็เห็นเหมือนกันว่าว่าว่าชูใจชอบนะเขาก็รู้แล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่เขาก็รู้แล้วเหมือนกัน
เออ
แล้วก็คือเจ้าชอบตั้งแต่ตอนนั้นละแล้วก็ฟังทรงอย่างแบด
อันนั้นคือ
อ่ะแล้วเราเป็นที่ปรึกษาลูกยังไงคะพอพอรู้ว่าลูกมีความ ความความ hurt อกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ทำอะไรมันเด็กๆน่ารักน่ารักไม่มีอะไรครับผม
ค่ะ
เขาถามถึงความหมายไหมอะพี่กอล์ฟ
โอ้ยผมว่าเข้าใจผมว่าด้วยความที่ผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้อยู่กับเพลงอะไรอย่างเงี้ยเยอะผมว่าเขาก็ฟัง Silly Fools เขาก็ฟังแบบหลายๆวงนะคือได้ฟังแบบเพลงเยอะครับแม่เขาก็เป็นคนฟังเพลงเยอะด้วย
ค่ะพร้อมปั้นเรื่องพี่
ไม่
ชูใจเนี่ย
<laughs> น่าจะไปทางตลกนะ
อ้าว
อ๋อทำไมอะทำไมอะ
ทำไมอะคะเขาชอบเล่นมุกหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่น่า เออเขาเขาจังหวะตลกดีนะผมว่าถ้าจังหวะตลกดีหมายถึงว่ามันเออมันมันเฉียบอะเวลาเราดูแจ๊สแล้วเรารู้สึกดูเรารู้ว่าเออ
อ๋อเหรอ
เฉียบดีครับครับ
คือภาพที่แจ๊ดโผล่ในชูใจเหรอพี่
อะไรนะครับใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเออตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตลกไปว่า
เออเพราะว่าตอนนั้นที่มีเพลงมดแดงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ดูแบบจอยกับอันนี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำได้ดีจอยกับ
เขาชอบนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อินกับแรปผมว่าเขาน่าจะอินกับ กับเพลงร้อง
ค่ะ
อืม
กับเต้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเคยบอกไหมคะว่ามีศิลปินหรือคนไหนเป็นแบบ
ความตรง
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบ NCT Dream นะแต่ผมจำไม่ได้แล้วเมนเขาเป็นใครต้องคุยกับแม่เขาเรื่องเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าไปด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแม่แม่จะดู NCT สองรอบก็คือซื้อให้ตัวเองดูรอบหนึ่งกับไปดูกับลูกอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพอไปกับลูกเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นตัวเอง
เออเลิศ
อ่า
ผมจำได้ว่าแม่เขาชอบแจฮยอนแต่ว่า
อ่า
อ่า
แต่ว่าลูกจำไม่ได้ว่าใครสักคนหนึ่ง เออหนึ่งสองเจ็ดหรือ Dream อะผมไม่แน่ใจหนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
ค่ะหนึ่งสองเจ็ดใจก่อน
สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดใช่
อ่าแล้วเขาเขาไม่ได้ชอบ Fucking Hero เหรอคะ
ไม่อยู่ในหัวเขาเลย
เฮ้ย
เราเคยให้เขาฟังไหมคะ
ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น อะไรนะฮะ
เพลงเราอะ
ผมคือด้วยความที่เราตรวจงานก็ต้องฟังอยู่แล้วครับแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีความ พิศวาสอะไรเลย เขาจะไปทางเนี่ยทาง NCT Dream NCT หนึ่งสองเจ็ด
เออ
กับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเขาฟังเขาฟังเพลงของเรา
หมายถึงอะไรนะฮะ
แต่ว่าน้องก็ฟังเพลงของพี่กอฟไหมอ่ะ
ถ้าผมเปิดเขาก็จะได้ยินมากกว่าแต่ว่าเขาก็คงผ่านไปเหมือนลมพัด
คือถ้าเขามีโอกาสได้เลือกเพลงเองเขาจะไม่เลือกเพลงเรา
เขาจะไม่เลือกเพลงเราแน่ๆเขาจะเลือก
คุณพ่อไม่น้อยใจใช่ไหมคะ
N เขาจะเลือก NCT อะไรนะฮะ
พี่ก็ไม่น้อยใจใช่ไหม
ไม่ไม่น้อยใจเข้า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 ใจมาก
หรือเคยถามเขาไหมว่าเออเพลงพ่อเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
เขาก็เขาก็ก็ดีค่ะก็ประมาณนี้ก็ตอบแบบลอยๆอะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเป็น NCT ไหม
กรี๊ดเลย
อ๋อตอนนี้จริงๆเขาชอบ Ballistik Boyz ด้วยอ่าชอบพี่ลิกิด้วยเพราะว่าเหมือนเขาพี่ลิกิเขาจะเข้าใจดีแล้วเขาก็จะชอบพี่ลิกิ
อ๋อ ค่ะ
อะไรนะฮะ
พอพี่ไม่เต้นหรือเปล่า
ปวดเข่าแย่เลย หายใจได้ก็เก่งแล้วนะพี่
ในฐานะพ่อเราเรา support ความแบบความชื่นชอบเขายังไงบ้าง
ก็ไม่เคยไม่เคยไปข้ามอะไรเลยก็ไปคอนเสิร์ตกับแม่ก็ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ยอมให้แม่ซื้อสองรอบเลยซ้ำไปเพราะแม่เขาก็เขาจะไม่ห้ามภรรยาด้วย
ค่ะ
อืม
เขาก็ NCT เนี่ยภรรยาผมบินไปดูเกาหลีแล้วรอบนึงนะ
อืม
แล้วกลับมาดูที่ไทยอีกสองรอบ แล้วก็มากี่ครั้งก็ดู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 แบบเอาเรื่องมากอะครับผมก็เลยเออเต็มที่เลย
จริงๆมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับงานเพลงถูกไหมคะถ้าเกิดเขาชอบอย่างอื่นไปเลยก็ก็สนับสนุน
ก็ก็ไม่ติดครับ เพศด้วยอะไรก็ได้
อืม
ได้หมดเลยยังไงก็ได้เป็นยังไงก็ได้ขอให้ ขอให้มีความสุขแต่ความสุขต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นโอเค
ปัง
ครับ
โอเคค่ะ
มาก สุขภาพนะครับพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
สุขภาพตอนนี้ก็พอใช้เครื่อง ซี แพป แล้วดีนะครับแนะนำครับผมก็ใช้เครื่อง
ค่ะ
ซี แพป ก็อัญญาเขาก็สนับสนุนตลอด แล้วก็พาไปเช็คตรวจเช็คเรื่องผมว่าผมว่าพอพอใช้เครื่องจริง ๆ อยากจะประกาศตรงนี้เลยนะครับ ว่าการการนอนเป็นเรื่องสำคัญกับเราทุกคนมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนตรงนี้เป็นมีสิทธิ์เป็น apnea แล้วก็ด้วยด้วยสุขภาพร่างกายแล้วทุกคนนอนไม่พอผมเชื่อตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าถ้าได้เข้าไปทำ sleep test ทั้งทั้งสักทีหนึ่งจะดีมากและและผมรณรงค์เรื่องนี้อย่างมาก มันเปลี่ยนชีวิตจริง
โอกาสหายหายขาดมีไหมครับ
แต่ว่ามัน
ๆ โอกาสหายขาดไม่มีแต่ใช้เครื่องไปตลอดชีวิตแล้วช่วยได้มีครับ
แต่ว่าพี่
โอกาสหายขาดอาจจะน้อย อาจจะต้องผ่าตัดนะผมได้ยินว่าเราสามารถผ่าตัด เพราะว่า ช่วงหนึ่งในคนเราอะพอมันลิ้นลิ้นไก่เรามันจะลงมาติด
อืม
แล้วทำให้เรานอนแล้วเราหายใจไม่ออกอะครับผมเชื่อว่าทุกคนเป็นไม่ไม่เกี่ยวกับสภาพตัวเล็กตัวใหญ่เลยคือผมรู้สึกว่าเป็นแล้วก็ควรจะพายิ่งญาติผู้ใหญ่ควรจะพาไปทำ
ค่ะ
พอพี่ก๊อฟพอพูดเรื่องแบบเนี้ยค่ะมันมีหลายคนเหมือนกันที่เป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกันนอนกรนเหมือนกันแต่ว่าหาทางออกไม่ได้พี่ก๊อฟช่วยเขาเยอะขนาดไหนอ่ะขอปรึกษาเยอะขนาดไหน
sleep test เออผมก็จะแนะนำให้แนะนำไปคุยกับอัญญานะครับแต่ว่าเพราะว่าอัญญาเขาเขาทำทางนี้อยู่ ก็เพราะอัญญาให้เรามาก่อน แล้วตอนนี้ผมก็เห็นศิลปินหลาย ๆ ท่านเขาก็ไปทำกับอัญญาเห็นพี่โอมบอดี้สแลมอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ไปทำกับอัญญาแล้วเขาก็ทุกคนกลับมาแล้วยืนยันหมดว่าดีมันเปลี่ยนชีวิตจริง
ค่ะ
ๆ นะฮะมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนชีวิตการนอนไปเลย มันจะเหมือนการชาร์จแบต ให้เต็ม
คือถ้าเกิดพี่ก๊อฟไปต่างจังหวัดก็ต้องพกเครื่องนี้ไป
ถูกต้องแล้วมันจะมีแบบเครื่องเล็กเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องเล็กมันก็อาจจะ ลมมันก็อาจจะแห้งๆหน่อยเพราะว่าเครื่องใหญ่มันใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องพกครับคือตอนนี้ขาดไม่ได้แล้วเพราะว่าเคยเคยแบบง่วงแล้วหลับอ่ะ แล้วเรารู้สึก ปวดหัวแล้ว
อ๋อ
คือจะรู้เลยว่ามันเหมือนคนขาดอากาศหายใจคือมันเหมือนติดไปแล้วอะครับ
อ๋อ คือยังไงก็ต้องใส่
ต้องใส่ไม่อย่างนั้นก็คือพี่ ผมก็จะนอนไม่หลับเลย
ค่ะ
หรือว่านอนหลับไม่เต็มก็จะรู้สึกฝันร้ายแล้วก็ มันมีโอกาสเส้นเลือดในสมองแตกเพราะเรื่องความดันตรงนี้ด้วย
อ๋อ ทุกทุกครั้งที่การนอนใช่ไหมพี่ทั้งหลับหลับงีบก็ต้องใส่หรือว่า
ใช่แต่ถ้าหลับหลับงี้บางทีไม่ทันใส่ก็จะรู้สึกนั่นแหละปวดหัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าใส่ได้ใส่ดีกว่า
อ่า อ่า อ๋อ
อืมนอกเหนือจากนี้พี่ต้องดูแลส่วนไหนบ้างคะแบบอาหารการกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเบาหวงเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นเป็นโรคประจำตัวเรามานานแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารกัน
อ่า ลูกคุณแม่ว่ายังไหมคะ
คุณแม่ก็ดุเป็นประจำ
ดูแล
ดูเป็นประจำ
<laughs> ดุเป็นประจำครับ
ค่ะ
ก็มีดื้อบ้างเลย
อืมแต่ว่ายังจะเห็นพี่ขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าแบบงานยังมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
มีอยู่เรื่อยๆครับมีอยู่เรื่อยๆฮะยังยังยังเป็นศิลปินคนหนึ่งอยู่นะครับ
อืม ค่ะหรือว่าแบบเข้าข่ายผู้บริหารแล้วไหมคะ
ครับ ยังฮะยังฮะทุกวันนี้ก็ดิ้นรนกันไปฮะ
เออ
ครับผมก็ยังเป็นศิลปินท่านหนึ่ง
เห็นสามปีก่อนมีงานสงกรานต์แล้วพี่ตั้งแต่ห้ามีนาปีนี้มีส แผนที่ไหนไหมครับ
โอ้โห
สงกรานต์
การ
Rolling Loud ครับ
พี่เลยนะ
Rolling Loud อันนี้ได้สนุกแน่นอน Rolling Loud คือผม
ค่ะ
Waterbomb เนาะ Waterbomb ก็มาจัดบ้านเราคือเหมือนเราไม่ได้เล่นกันมานานอ่ะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าพี่ก็ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าเราจะเล่นอะไรกันดี เพราะว่ามันมันอยากมากเลย น่าจะแบบว่าสนุกสนานกัน ผมว่าผมว่ายังไงก็ระวังเรื่องมึนเมากันอ่าครับแล้วก็ช่วงนั้นมันอุบัติเหตุมันเยอะเนาะก็ให้ให้ระวังเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
อ่า
เข้าใจแหละว่าคงสนุกกัน แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็สนุกแบบเมาน้อยๆกันก็ดี
โอเค
แต่ผมว่าน่าจะยาก
ขอบคุณค่ะพี่กอล์ฟ
ขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ตอนเสร็จกันครับพี่ก๊อฟ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณครับครับ